ผมชอบอัสซาดุลลาไม่ใช่อับดัลลาอับดัลลากับมิเกล น่าจะสู้มิเกลไม่ได้นะ เปิดรับลูกศิษย์ไหม มาซ้อมซ้อมกันเล่นๆสนุกสนุกได้ เราก็เล่นฟิตเนส ฝึกพัฒนาตัวเองไปวันๆเมื่อวานซ้อมประมาณนั้นวันนี้ก็ต้องหาวิธีการพัฒนาร่างกายตัวเองแล้วก็ ทำความเข้าใจเรื่อง เรื่องต่อสู้ไปเรื่อยๆเราเราสนุกกับเรื่องพวกนี้ มาได้ถ้าจะมาซ้อม ถ้าถามว่าผมมาตามไปดูกริดที่กรุงเทพไหมกริดไปชั่งน้ำหนักมาแล้วใช่ไหมเตรียมขึ้นชกที่กรุงเทพใช่ไหมกริดนักล่า ไม่ได้ไปครับ เรารอดูทางบ้านทุกคนในกลุ่มรอรอดูรอเชียร์กริดอยู่ทางบ้านก็คือเราจะดูทางไลฟ์สด แต่ว่าเราซ้อมให้กริดไปเป็นอย่างดีแล้ว อยู่ที่เขาแล้วว่าเขาทำได้ดีแค่ไหน บัมบาร่าจะนิโค มีวันนั้นแน่ๆเลยบัมบาร่ากับนิโคบัมบาร่าผมยังไม่กล้าวิเคราะห์เขาเยอะ เพราะทั้งหมดยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่อ้าวดูย้อนหลังหนึ่งไฟแล้วก็ดูสดหนึ่งไฟตอนเขาเจอโจณัฐวุฒิเพราะฉะนั้นข้อมูลของบัมบาร่าผมยังงงๆว่า เอ๊ะจะว่าหลวมจะว่าป้องกันตัวหลวมก็หลวมนะ จะว่าหมัดหนักก็หมัดโคตรหนักนะ ต่อยโจทีเดียวร่วงเลย ก็งงๆกับคนนี้อยู่ คนบางคนผม ผมยังไม่แน่ใจผมจะใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อนว่าคนนี้เก่งหรือเปล่าวะหรือไม่เก่งวะอะไรเงี้ยขอใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อนขอดูยาวๆ